สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญกันที่วัดปริวาสนะคะ ราชสงครามแถวพระรามสามกันนะคะ ปีนี้ปีเสือเราต้องมาไหว้ทำบุญขอพรก่อนนะคะ แถวพระรามสามค่ะ เป็นวัดที่สวยมาก ติดริมน้ำ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันเลย ไปค่ะ เราจะไปโบสถ์กันเลย อ่า เดินมาค่ะ เข้าโบสถ์ นี่ค่ะ เดินนะคะ กำลังเดินเข้าประตูเข้าไป โบสถ์จะอยู่ตรงกลางเลยค่ะ เดินเข้าไปนะคะ เดิน อันนี้ให้ชมบรรยากาศด้านนอกก่อน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย ตอนเราไปนี่ พระอาทิตย์กำลังทรงกรดพอดี ก็เลยเก็บถ่ายบรรยากาศท้องฟ้ามาให้ดูด้วย นี่ค่ะ สวยงามมาก คือแบบว่าหายเหนื่อยหายร้อนกันไปเลยทีเดียว นี่ค่ะ วันนี้ทริปบุญเลย มาให้ชมกันเลยค่ะ มาขอพรต้อนรับปีใหม่กันเลย เนี่ย หลังปีใหม่มาแล้วเนี่ย ใครยังไม่ได้ไปไหว้ที่ไหนแนะนำที่วัดปริวาสได้เลยค่ะ นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันละ ไปเลยค่ะ นี่ เข้าไปไหว้หลวงพ่อสุโขทัยนะคะ นี่ สวยมากๆค่ะ ข้างในก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่แบบไม่เหมือนวัดอื่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้ อยากให้ชมกันเลยค่ะเนี่ย เนี่ยสวยมากค่ะ นี่ ให้ชมกันเลยค่ะ นี่ นี่ใครอยู่แถวพระรามสามแนะนำได้เลยนะคะ วัดปริวาสราชสงครามค่ะ มากราบไหว้หลวงพ่อสุโขทัยกัน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปที่มณฑปหลวงพ่อวงค่ะ แน่ขาดไม่ได้เลย เราต้องมากราบไหว้ท่าน ผู้สร้าง เสือ อันโด่งดังค่ะ เครื่องรางของขลังของท่านนี่โด่งดังมากค่ะ ที่เขา เรียกกันเลยว่าเสือหลวงพ่อวง อ่า เนี่ยค่ะ เข้าไปข้างในนะคะ มากราบไหว้หลวงพ่อวงค่ะ ตรงนี้เป็นมณฑปหลวงพ่อวงนะคะ นี่ค่ะ นี่ มากราบไหว้ขอพรท่านค่ะ อ่า ปีนี้ปีเสือ นี่ มาขอพรท่านเลยค่ะ ให้เป็นมิ่งมงคลกับชีวิต นี่ นี่ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ นี่ ให้ชมบรรยากาศ แล้วก็จะมีประวัติของท่านนะคะ อยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็เดินไปที่ อ่า ตรงเนี้ยก่อนที่จะถึงริมน้ำนะคะ เข้าไปไหว้อีกทีนึง แต่ตรงเนี้ย เอ่อ ไม่ทราบจริงๆค่ะ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไร ไม่แน่ใจ เหมือนกันค่ะ นี่สวยมากเหมือนกันค่ะ เข้ามากราบไหว้ ขอพรท่านอีกหนึ่งจุด นี่ นี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศเลย เอ่อ ตอนที่เราไปนะคะ คนไม่ค่อยมีเนาะ กราบไหว้สบายมาก แล้วก็เว้นระยะห่างกันโอเคมาก เนี่ยค่ะ อ่า เขามีมาตรการป้องกันเลยค่ะ แล้วก็มาที่ริมน้ำเดินมาไหว้ขอพร พระพิฆเนศค่ะ ตรงนี้เป็นองค์ยืนนะคะ นี่ องค์สีทองสวยมาก อ่า มาขอพรท่านอีกหนึ่งจุดนะคะ คือมาวัดเดียวเนี่ยขอพรได้เลย อ่า แล้วเราก็เดินไปที่ริมน้ำ ไปให้อาหารปลากัน อ่า วัดนี้อยู่ติดริมแม่น้ำนะคะ ปลาค่อนข้างเยอะ สวยด้วย แล้วก็ลมเย็นมากๆค่ะ อ่า ลืมร้อนกันไปเลย <laughs> เนี่ยค่ะ นี่สวยมากๆค่ะ ปลาเยอะ แล้วก็น้ำ น้ำจะขึ้นเยอะกว่าปกติ เพราะว่าเราเคยมาแล้ว น้ำมันจะแห้ง อันนี้น้ำขึ้นเยอะ แล้วก็ปลาก็มีเยอะด้วย เนี่ยค่ะ ให้ชมบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ นะ มองไกลๆนั่นเป็นสะพานภูมิพลนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ อืม สวยงามมากเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่แนะนำนะคะ